สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Kendomomo กลับมาพบกับการรีวิวมังงะกันอีกแล้ว วันนี้มังงะที่ผมจะมารีวิวก็คือ สอง เล่มนี้นะครับผมก็คือ สอง เรื่องจากค่ายบงกชนะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้อ่านมังงะจากค่ายบงกชนะครับ ที่ผ่านมานี้ไม่เคยแตะเลยนะครับ นี่ก็เป็น first time เลยนะครับ ซึ่งก็คือเรื่องร้อยเรียงรักจากหัวใจนะครับ เล่มนี้แล้วก็เล่มนี้นะครับ Orange ซึ่งสองเล่มนี้ก็เป็นประเภทโรแมนติกทั้งคู่เลยนะครับ ก็เลยหยิบมารีวิวพร้อมกันเลย เริ่มจากเรื่องนี้เล่มแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ร้อยเรียงรักจากหัวใจ ผู้แต่งและผู้วาดก็คนเดียวกันนะครับ ก็คืออาจารย์ซูโมริชิตะนะครับ ลายเส้นจะประมาณนี้นะครับ เท่นะ ผู้ชายเนี่ยเท่ แล้วก็นางเอกก็จะแบบตาหวานนะครับ เป็นการ์ตูนตาหวานตามสไตล์ของค่ายบงกชนะครับผม ตัวในไทยเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันมีอยู่หนึ่งเล่มนะครับ ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยผมเห็นว่ามีหกเล่มแล้วนะครับ ผมก็ในไทยก็น่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ เล่มสอง ผมชอบหน้าปกเล่มนี้มาก ตอนที่ผมไปเดินร้านการ์ตูนแล้วผมก็เห็นหน้าปกเล่มนี้แล้วแบบสวยมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมชอบหน้าปกมากเลยนะ หน้าปกแบบสวยทั้งด้านหน้าแล้วก็ปกหลังก็ด้วยนะครับ นี่ ตัวกระดาษด้านในเนี่ยก็เป็นกระดาษกรีนรีดนะครับ ถนอมสายตาแล้วก็ใช้หมึกซอยอิงนะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่เป็นพิษต่อร่างกาย อ่า นี่เขามีเขียนไว้แบบนี้ด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งเคยอ่านของบงกชมา นี่ กระดาษก็ดี ไม่ติดหมึกไม่ติดมือนั่นเองครับผม ไม่เปื้อน ลายเส้นก็ประมาณนี้ครับผม สวยนะ ผมชอบนะ ไม่ค่อยได้เจอลายเส้นแบบนี้เท่าไหร่ เพราะปกติผมก็ไม่ได้อ่านแนวตาหวานอะไรอย่างนี้นะครับผม รักโรแมนติกตาหวาน นี่ เป็นลายเส้นที่น่ารักดีนะครับ ก็ในหนึ่งเล่มเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ตอน ซึ่งผมจะรีวิวแค่เล่าจะเล่าแค่ตอนที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการสปอยเยอะเกินไปนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถไปซื้อมาอ่านกันต่อได้นะครับผม เปิดเรื่องมาตอนที่หนึ่งนะครับผม โลกของยูคิ ยูคิก็คือนางเอกของเรานั่นเองครับผม โลกของยูคินั้นจะแตกต่างไปจากโลกของคนอื่นนิดหน่อยนะครับ ตรงที่ว่ายูคินั้นมีอาการบกพร่องทางการได้ยิน ซึ่งนั่นก็คือหูไม่ได้ยินนั่นเองนะครับผม อ่า เริ่มเรื่องมาเนี่ยขณะที่อยู่บนรถไฟนะครับ ก็มีฝรั่งเข้ามาถามทางกับยูคินะครับ ซึ่งยูคิที่ไม่ได้ยินก็ไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับผม ทันใดนั้นเองก็มีพระเอกสุดหล่อของเรานะครับ เข้ามาตอบกับฝรั่งนะครับ มาช่วยยูคิได้ ยูคิก็ได้สังเกตว่าผมสีเงินเหมือนเคยเจอคนนี้ที่ไหนมาก่อนนะครับ ผมสีเงินแบบนี้หล่อๆนะครับผม ก็นึกขึ้นมาได้ว่าอยู่ชมรมเดียวกันกับลินจังนะครับ เพื่อนของยูคินั่นเอง ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยนั่นแหละ อ่า ก็ได้เขาเข้ามาช่วยไว้ก็รู้สึกอยากจะขอบคุณอ่า ก็แต่ว่าพูดออกมาไม่ได้ก็เลยพยายามที่จะพิมพ์นะครับซึ่งพระเอกก็ถามว่าอ่านปากเป็นไหมซึ่งนางเอกอ่านไม่เป็นนะครับสุดท้ายก็เลยพิมพ์ในโทรศัพท์เหมือนเดิมนะครับก็แนะนำตัวว่าเราอยู่มหาลัยเดียวกันเป็นเพื่อนชมรมเดียวกันกับลินจังนะครับเพื่อนของนางเอกเมื่อพระเอกของเราได้อ่านข้อความในโทรศัพท์แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าจะลงสถานีต่อไปนะครับก็ได้บอกกับนางเอกว่าเดี๋ยวจะลงสถานีต่อไปนะโดยการพูดขยับปากให้อ่านง่ายขึ้นกว่าเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ลูบหัวนางเอกก่อนลงรถไฟนะครับพร้อมกับบอกว่าไว้เจอกันนะครับ นางเอกก็น่าจะเริ่มชอบพระเอกตั้งแต่ตอนนี้แหละครับโลกของฉันเป็นโลกที่เสียงไม่ใช่เสียงมาตั้งแต่เกิดนะครับ ก็คือไม่ได้ยินเสียงนะครับ กว่าจะรู้ตัวว่าแรงสั่นสะเทือนนี้เกิดขึ้นในตัวฉัน ก็หลังจากที่ลงรถไฟไปแล้วอันแน่ เริ่มตกหลุมรักขึ้นมานะครับผมจากนั้นนางเอกก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังนะครับซึ่งก็คือรินจังนะครับคนนี้นี่เปิดรูปให้ดู รินจังก็บอกว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองได้อิซึโอมิซังช่วยเอาไว้สินะซึ่งก็คือชื่อของพระเอกนั่นเองนะครับผม อิซึโอมิซังเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวเมืองนอกบ่อยๆนะครับมักจะแบกกระเป๋าแบบนี้นะครับแบบไปเที่ยวต่างประเทศไปกลับไปกลับเป็นประจำนะครับเพื่อที่จะพบเจอผู้คนและสถานที่ใหม่ๆนั่นเองนะครับผม อ่าลินจังก็เลยบอกว่าปลื้มเขาเหรอนี่ ปลื้มเหรอก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าปลื้มหรือเปล่า ลินจังก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปเจออิซึโอมิซังนะครับผมซึ่งอิซึโอมิเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านอาหารร้านนี้นะครับผมเปิดประตูเข้าร้านไปเจออิซึโอมิเซ็ตผมมาแบบหล่อๆนะครับนี่หัวใจเต้นตึกตักบรรยากาศดูไม่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยมีนึกในใจด้วยเท่นะครับ อิซึโอมินี่ก็มาลูบหัวอีกแล้วนะครับผมถามว่าเหล้าดื่มไหมนะครับพยายามพูดอ้าปากให้เห็นชัดๆนะครับว่าแบบจะได้อ่านปากออกนะครับผม จากนั้นก็ยื่นไว้บอร์ดให้เขียนนะครับว่าจะสั่งอะไรนะครับขอเป็นชาอูหลงแล้วกันค่ะยูคิก็ได้นั่งมองดูการทำงานของอิซึโอมินะครับว่าเป็นคนที่เท่นะครับผม นี่พูดได้หลายภาษานะครับแล้วก็สามารถเข้ากับผู้คนง่ายคุยกับลูกค้าได้อย่างเป็นธรรมชาติสุดๆนะครับผมก็ รู้สึกชอบนะครับอยากจะขอ ไอ ดี ไลน์ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ขอนะครับจนออกจากร้านมาแล้วอิซึโอมิก็เลิกงานพอดีเป๊ะเลยนะครับผมลินจังที่เห็นจังหวะดีอย่างนี้ก็เลยบอกว่างั้นฉันขอกลับก่อนนะแล้วให้สองคนนี้กลับบ้านด้วยกัน นั่นแน่เพื่อนที่รู้ใจจริงๆนะครับผมอิซึโอมิและยูคิก็ได้เดินกลับบ้านท่ามกลางหิมะ โปรยปลายเล็กน้อยนะครับโรแมนติกนะครับผม ในบรรยากาศที่โรแมนติกท่ามกลางหิมะโปรยปรายอย่างนี้นะครับ ยูคิก็ได้รวบรวมความกล้าแล้วก็ขอ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมพิมพ์ในโทรศัพท์เอา อิซุโอมิเนี่ยก็จะตอบว่าได้นะครับ แต่ว่าตอบได้ธรรมดาเนี่ยมันไม่เท่นะครับ ก็เลยถามว่าภาษามือคำว่าได้เนี่ยทำยังไงนะครับผม อ่า ยูคิก็เลยบอกว่านี่ทำนิ้วก้อยนี่ทำอย่างนี้ แปลว่าได้นะครับผม นี่เป็นไงแบบบอกว่าได้ปกติมันไม่เท่นะครับ ต้องภาษามือให้นางเอกประทับใจนะครับผม โอ้โหโรแมนติกเลย นี่ครับผมได้จากนั้นเราก็แลก ไอ ดี ไลน์ กันนะครับติดึงมีอิซิโอมิมานะครับ หลังจากที่ทั้งสองแลกไลน์กันแล้วยูคิก็ได้ถามกับพระเอกว่าพระเอกเนี่ยที่เป็นคนที่ไปต่างประเทศมามากมายผ่านโลกมาเยอะนะครับ ก็เลยได้ถามว่าโลกนี้กว้างใหญ่ไหมคะ พระเอกก็บอกว่ากว้างสุดๆ พร้อมทั้งยังพิมพ์ทิ้งท้ายว่าให้ฉันได้เข้าไปในโลกของยูคิด้วยสิ โอ้โห นางเอกนี่แบบงงเลยนะครับ อะไรนะ นี่จะตอบยังไงดีนะครับ เขินนะครับ ตอบไม่ถูกนะครับ ก็เลยบอกว่าส่งเป็นภาษามือนะครับ ซึ่งน่าจะแปลว่าโอเค หรือว่าได้เนี่ยแหละครับผม <laughs> นี่อยู่ๆก็มาปรากฏตัวก็เลยเผลอดีด้าเกินไปนะครับผม มาปรากฏตัวในโลกของฉันนะครับผม วิธีหักห้ามความรู้สึกนี้นั้น ฉันไม่อยากรู้เอาซะเลยอันแน่จบตอนที่หนึ่งนะครับ โลกของยูคิ feel การ์ตูนก็หวานๆโรแมนติกแบบนี้นะครับ ตามสไตล์การ์ตูนตาหวานนะครับ รักโรแมนติกท่ามกลางหิมะโปรยปรายนะครับ นี่เรื่องแรกถ้าใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะครับ เก้าสิบ บาท เรื่องที่สองนะครับ เรื่องต่อมา Orange หรือว่าส้มนั่นเองครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชื่อเรื่องว่าส้มนะครับ มีทั้งหมด ห้า เล่มจบนะครับ ปัจจุบันในไทยก็ออกครบจบแล้วนะครับ แต่ว่าผมอ่านแค่เล่มเดียวอยู่เลยนะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเวลาเรารีวิว เราก็ไม่ได้รีวิวครบทั้ง ห้า เล่มอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการสปอยนะครับ เราก็รีวิวแค่ช่วงแรกๆของเนื้อเรื่องนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ อย่างแรกคือหน้าปกสวยอีกแล้วนะครับ นี่สายการ์ตูนตาหวานตาแป๋วเนี่ยแบบหน้าปกจะแบบโทนน่ารักน่ารักนะครับ เรื่องเนี่ยอ่ะเรื่องร้อยเรียงรักเนี่ยจะแนวเป็นแค่พระเอกนางเอกนะครับ เป็นจูจีกันแค่สองคน แต่เรื่องนี้จะมีความเป็นเพื่อนมานะครับ ความเป็นมิตรภาพระหว่างเพื่อนเพิ่มเข้ามานะครับ จากรักโรแมนติกของพระเอกนางเอกนะ นี่ซึ่งผมชอบปกของเรื่องนี้มากเลย ปกเล่มนี้มันแบบกระดาษมันด้านนะครับ ผมเป็นคนชอบปกที่กระดาษด้านๆอย่างเงี้ย มันแบบสัมผัสมันดีนะครับผม นี่ เรื่องส้มนะครับ แต่งโดยแต่งและวาดโดยอาจารย์อิจิโกะทาคาโนะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้อยู่ในสายนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่านี่ก็เป็น first time ที่มาอ่านแนวนี้ แต่รู้สึกว่าเรื่องเนี่ยจะดังนะครับ เรื่องเรื่องส้มนะครับ อ่า ซึ่งผมอ่านจบแล้วเล่มหนึ่งก็ น่าสนใจใช้ได้ มันเป็นแนวแบบว่า ย้อนเวลาย้อนอดีตสักหน่อยนะครับโตเกียวรีเวนเจอร์ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมเนื้อเรื่องเปิดตัวด้วยเช้าวันหนึ่งนะครับในช่วงชีวิตของทาคามิยะนาโฮะนางเอกของเรานะครับช่วงชีวิตที่อยู่ใน high school ปีสองนะครับซึ่งก็ประมาณมห้าประเทศไทยนะครับผมได้มีจดหมายนะครับส่งมาถึงนาโฮะนางเอกของเราซึ่งพอนาโฮะได้อ่านจดหมายนะครับในจดหมายก็ได้เขียนไว้ว่า คุณทาคามิยะนาโฮะฉันตอนเป็นนักเรียน high school ปีสองสบายดีหรือเปล่าฉันเขียนจดหมายจากอนาคตในสิบปีข้างหน้า ก็คือตัวฉันในอนาคตเขียนจดหมายกลับมาให้ตัวเองในอดีตนะครับ ทำไมฉันถึงต้องเขียนจดหมายนี้ถึงเธอตอนที่เธอเป็น high school ปีสองน่ะเหรอ ก็เพราะว่าฉันมีเรื่องอยากจะขอให้เธอช่วยทำให้สมหวังยังไงล่ะซึ่งก็เป็นแนวแก้ไขอดีตนะครับเพื่อให้ปัจจุบันดีขึ้นนะครับ อย่างกับโตเกียวรีเวนเจอร์เลยนะครับผมซึ่งตอนแรกนาโฮก็ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่นะครับว่าจดหมายที่เขียนมานี้จะเป็นเรื่องจริงนะครับถึงลายมือจะดูคุ้นๆก็เถอะแต่ ข้อความในจดหมายนะครับดันเขียนรายละเอียดเนื้อหาในชีวิตของนาโฮตรงทุกอย่างเลยนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่หกเมษายน ลืมตั้งนาฬิกาปลุกเลยตื่นสายนะครับก็เลยตกใจว่ารู้ได้ยังไงนะครับผมไม่มีใครรู้เรื่องนี้แท้ๆจากนั้นก็ได้เขียนอธิบายต่อว่า ในวันนี้จะมีนักเรียนย้ายเข้ามาใหม่ชื่อนารุเซะคาเครุนะครับนี่ซึ่งก็คือ พระเอกของเรานั่นเองนะครับเปิดเรื่องมานี้หน้าตาดูทึมๆมึนๆเลยนะครับเหมือนแอลในเรื่อง Death Note เลยนะครับ ชื่อนารุเซะคาเครุนะครับนี่ก็เป็นการตกใจครั้งที่สองแล้วว่าในจดหมายนี้เขียนตรงนะครับอย่างกับรู้อนาคตมาเลยทีเดียวเชียวและก็ยังได้เขียนไว้อีกว่านารุเซะจะมานั่งข้างๆนาโฮะนะครับ นี่ไม่สิมันต้องเป็นเรื่องบังเอิญมันจะเป็นเรื่องจริงได้ยังไงแต่ก็ ตรงตามที่จดหมายเขียนเลยนะครับจดหมายจากอนาคตนาโฮะของเราก็เริ่มเชื่อข้อความในจดหมายขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการที่อ่านข้อความแล้วตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ หลังจากนั้นแก๊งเพื่อนๆของนาโฮะก็ได้ชวนนารุเซะไปเที่ยวนะครับกลับบ้านด้วยกันหน่อยนี่ ตอนแรกนารุเซะก็จะไม่ไปนะครับ ซึ่งในจดหมายเนี่ยได้เขียนไว้ว่าถึงจะชวนคาเครุนารุเซะกลับด้วยแต่เขาจะปฏิเสธนะครับนี่ก็ตรงตามจดหมายที่บอกว่าจะไม่ไปนะครับ โดยในจดหมายก็ได้เน้นย้ำไว้ว่าเฉพาะวันนี้อย่าชวนคาเครุเป็นอันขาดนะครับ นางเอกก็สงสัยว่า อืมแล้วถ้าชวนไปจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็คิดว่าคงไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกครับนี่ถ้าชวนไปแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นเหรอ นี่ก็เลยสุดท้ายก็เลยชวนไปนะครับชวนกลับบ้านด้วยกันแล้วคาเครุก็ อ่ะโอเคกลับบ้านนะครับทั้งแก๊งก็ได้ทำความรู้จักกันนะครับเริ่มจากคนแรกคืออาซึสะ ฮางิตะ นาโฮะนางเอกของเรานะครับแล้วก็ทาคาโกะ และ ซึวะนะครับผมนี่คือแก๊งเหล่าเพื่อนเกลอนะครับที่จะอยู่ด้วยกัน จนถึงเล่มห้านะครับผมนี่ เหล่าแก๊งเพื่อนๆนะครับเรื่องเนี่ยจะมีความเป็น friend นะครับมีความเป็นเพื่อนเข้ามาแนวๆเหมือนอโนฮานะคล้ายๆประมาณนั้นนะครับผมจะไม่ได้เป็นรักจูจีแค่พระเอกนางเอกเหล่าแก๊งเพื่อนๆก็ได้คุยกันทำความรู้จักคาเครุนะครับซึ่งคาเครุก็ดูจะเข้ากับเพื่อนๆได้ดีนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการชวนกินขนมปังกันนะครับโดยขนมปังไส้ที่นางเอกชอบนะครับจะเป็นไส้แกงกะหรี่แต่ว่าทุกคนก็อยากจะกินนะครับนางเอกของเราที่ เป็นนางเอกนะครับด้วยนิสัยนางเอกนะครับก็เลยมีนิสัยเสียสละให้เพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆกินดีกว่านะครับเสียสละขนมปังแกงกะหรี่ จากนั้นคาเครุนะครับที่นิสัยพระเอกนะครับด้วยความที่เป็นพระเอกนะครับก็เลย หันมาสังเกตแล้วก็บอกว่าแลกขนมปังเมลอนกับขนมปังแกงกะหรี่ไหมนะครับ นางเอกของเราก็เขาสังเกตด้วยเหรอเนี่ยว่าฉันอยากจะกินขนมปังแกงกะหรี่นะครับผมก็เลยมาขอเปลี่ยนจากนั้นทุกคนก็กลับบ้านด้วยกันนะครับหลังจากนางเอกกลับมาบ้านก็ได้นั่งอ่านจดหมายจากอนาคตที่เขียนมานะครับซึ่งนางเอกก็รู้สึกว่าถ้าข้อความพวกนี้เป็นความจริงมันก็รู้สึกน่ากลัวนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่อ่านดีกว่าไม่เปิดดูนะครับวันต่อมาก็มีเรื่องที่น่าสงสัยเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เหล่าแก๊งเพื่อนๆชวนคาเครุกลับบ้านด้วยกันในวันนั้นซึ่งในจดหมายเขียนว่าอย่าชวนกลับบ้านเป็นอันขาดนะครับคาเครุก็ไม่มาโรงเรียนอีกเลยนะครับผม เป็นเวลาสองอาทิตย์นับตั้งแต่วันที่หกเมษายนนะครับผ่านไปจนถึงวันที่ยี่สิบเมษายน นะครับข้อความในจดหมายในวันนี้เขียนไว้ว่า จะมีงานกีฬาประเภทบอลนะครับนางเอกจะถูกขอให้เป็นคนตีแทนคนที่ออกในการแข่งซอฟต์บอลในเวลานี้ฉันเสียใจที่ปฏิเสธที่จะตียังไงก็อยากให้ตีอย่าปฏิเสธเลยนะ นี่คือข้อความจากอนาคตที่บอกไว้ว่าอย่าปฏิเสธที่จะตีเลยยังไงก็ไปตีให้ได้ และข้อความสุดท้ายคือวันนี้ฉันจะชอบคาเครุส่วนเรื่องเหตุผลในการหยุดเรียนของคาเครุเนี่ยไม่ได้มีเอาไว้นะครับว่าทำไมถึงหยุดเรียนมาถึงสองอาทิตย์นะครับ ซึ่งคาเครุก็แค่บอกว่าแค่โดดเรียนเฉยๆเนี่ยแค่นั้นเองเหรอแค่โดดเรียนจริงๆเหรอนะครับ อืมเรื่องราวนี้น่าสนใจน่าติดตามขึ้นมาแล้วนะครับ ระหว่างที่พระเอกนางเอกกำลังพูดคุยกันอยู่นะครับก็มีเพื่อนมาขอให้นาโฮะนะครับช่วยตีซอฟต์บอลแทนได้ไหมนะครับซึ่งเป็นแต้มสำคัญที่จะพลาดไม่ได้ถ้าพลาดก็แพ้นะครับทำให้นาโฮะเนี่ย รู้สึกว่าตีไม่ไหวหรอกถึงแม้ตัวเองเนี่ยจะเคยเล่นกีฬาซอฟต์บอลมาก่อนนะครับแต่ก็แบบว่า ไม่กล้าไม่อยากจะตีนะครับก็เลยบอกว่าขอโทษนะช่วยตีไม่ได้หรอก แต่สุดท้ายแล้วก็มานึกถึงข้อความในจดหมายนะครับที่บอกว่าอย่าปฏิเสธเลยนะครับเป็นเรื่องที่ ตัวเองในอนาคตเขียนมาว่าเรื่องนี้ที่จะทำให้เสียใจถ้าปฏิเสธนะครับ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าฉันจะไปตีซอฟต์บอลนะครับ ซึ่งข้อความในจดหมายก็ยังได้เขียนเอาไว้อีกว่าลูกแรกจะตีมันเป็นลูกโค้งนะครับ ลูกที่สองจะตีมันเป็นลูกตรงนะครับ โหรู้อนาคตอย่างนี้ไม่พลาดนะครับ ตีไปเลยโฮมรันนะครับผม นี่ครับ โหโคตรโกงเลยนะครับ รู้อนาคตได้ เป็นครั้งแรกที่ชนะนะครับ ดีใจนะครับ เพื่อนๆก็ดีใจกันนะครับ แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆแล้วนางเอกนะครับ เจ็บเท้าอยู่นะครับ เพราะว่ารองเท้ากัดนะครับ ใส่มาผิดไซส์นะครับ ซึ่งมีพระเอกของเราอีกแล้วนะครับ ด้วยความที่เป็นพระเอกนะครับ ก็เลยสังเกตว่านางเอกเจ็บเท้านะครับ ผมก็เลยหยิบกล่องพยาบาลมาให้ แล้วก็ทำความสะอาดรักษาแผลให้นะครับ พระเอกก็ได้บอกว่าฉันเฝ้าดูอยู่นะ เพราะฉันรู้สึกสนใจ นางเอกของเราก็ใจเต้นนะครับ ตึกตักตึกตัก แล้วก็ตรงตามที่จดหมายบอกไว้เลยนะครับ ว่าวันนี้ฉันจะชอบคาเครุนะครับผม จากนั้นฉากก็ตัดมาในอีกสิบปีข้างหน้าอนาคตนะครับ เป็นนาโฮเวอร์ชั่นโตแล้วนะครับ นี่กลายเป็นหน้าผู้ใหญ่ ซึ่งผู้ชายที่อยู่กับนาโฮในสิบปีข้างหน้าก็คือซึวะนะครับ เพื่อนในแก๊งนั่นเอง แต่ว่าอุ้มลูกมาด้วยนะครับผม <laughs> ตอนนี้พวกเราก็อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ แถมถือดอกไม้แบบนี้ พร้อมกับบอกว่าเราจะไปเยี่ยมคาเครุนะครับผม นี่สิบปีให้หลังคาเครุไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้ว ฉันสูญเสียสิ่งที่สำคัญมากไป ฉันอยากจะขอให้เธอเฝ้าดูคาเครุให้ดีนะครับ นี่คือข้อความจากจดหมายที่บอกว่าอยากจะให้ช่วยเฝ้าดูคาเครุให้ดีนะครับ เป็นภารกิจหลักที่ตัวฉันในอนาคตส่งมาให้ตัวฉันในอดีตนะครับ เพื่อแก้ไขสิ่งที่ทำพลาดไปนะครับผม และนี่ก็คือโตเกียวรีเวนเจอร์ไม่ใช่ครับผม Orange นะครับ เรื่องส้มประมาณนี้ครับ ซึ่งผมว่าก็น่าสนใจดีนะครับ หนึ่งคือเป็น love com แบบรักโรแมนติก แล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาด้วยนะครับผม รอบรั้วโรงเรียน แล้วก็มีการเรื่องอนาคตอดีตอะไรแบบนี้ ไซไฟเข้ามาหน่อยๆนะครับผม ก็แนะนำเรื่องนี้ เรื่องส้มนะครับ ผมว่าหลายๆคนอาจจะเคยรู้จัก น่าจะเคยอ่านกันแล้วแหละ เพราะว่ามันก็เก่าแล้วนะ แล้วก็ห้าเล่มจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาก็ หกสิบห้า บาทเอง ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปตามอ่านต่อ สอง สาม สี่ ห้า นอกจากนี้ท้ายเล่มยังได้มีการ์ตูนสั้นนะครับ ชื่อเรื่องว่า Astronaut สีสันฤดูใบไม้ผลินะครับ เป็นการ์ตูนสั้นของอาจารย์อิจิโกะทาคาโนะนั่นเองนะครับผมก็เรื่องนี้ก็เพลินๆนะครับ รักโรแมนติกกันอีกแล้ว นำเสนอเรื่องราวเป็นคู่หญิงสาวฝาแฝดนะครับ คนพี่และคนน้อง ฝาแฝดหน้าตาเหมือนกันนะครับ ดันชอบผู้ชายคนเดียวกันนะครับผมก็ เนื้อเรื่องประมาณนี้มันเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องสั้น ผมก็คงไม่ได้รีวิวอะไรเยอะ เรื่องสั้นก็คือฝาแฝดสองคนนะครับ ชอบผู้ชายคนเดียวกันก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับ ผม เกิดเป็นเรื่องราวรักอลวนโรแมนติกขึ้นมานะครับผมก็ยังไม่ได้จบนะ ในเล่มนี้ก็ยังไม่จบ มันก็จะยังมีต่อในเล่มอื่นนะครับ ผมคิดว่าในเล่มสองเล่มสามของเรื่อง Orange เนี่ยก็น่าจะมีเรื่องสั้นอันนี้แทรกเข้ามานะครับ ในทุกๆเล่มก็ ลองไปติดตามอ่านก็ได้ ผมเลยรู้สึกว่าไอ้นี่คุ้มแล้วเนี่ยเล่มเนี่ยเนี่ยหกสิบห้าบาทอะซึ่งเป็นหกสิบห้าบาทที่เล่มหนามากอะแล้วแบบว่า ซื้อหนึ่งเล่มได้สองเรื่องนะครับผม <laughs> ก็คือเรื่องหลักนะครับ เรื่องนี้แล้วก็มีเรื่องมีเรื่องสั้นท้ายเล่มมาให้อ่านอีกนะครับผมก็ได้สองเรื่องในเล่มเดียวเลยนะครับผม เออ ซึ่งอันเนี้ยมันยังเป็นแบบ เล่มราคาแบบยุคเก่าไง เลยหกสิบห้าบาทอยู่ เล่มเนี่ยมันมาใหม่แล้วมันก็เลยราคาเป็นเก้าสิบบาทนะครับผม นี่ทั้งๆที่เล่มนี้นี่แบบหนากว่าด้วยนะครับ นี่ เออ คุ้มๆเลย ผมก็แต่ผมก็เชียร์ทั้งสองเล่มนั่นแหละไปลองซื้อลองหามาตามอ่านกันได้นะครับผมก็ คลิปนี้รีวิวก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ บงกชครั้งแรกที่ได้ลองอ่านนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อติดตามหาอ่านกันได้นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับผมบ๊ายบาย